บวบ ผักธรรมดาที่หลายคนมองข้ามแต่แท้จริงแล้ว เต็มไปด้วยคุณประโยชน์มหาศาลที่ใครหลายคนยังไม่รู้ ถ้าคุณคิดว่าบวบแค่ผักที่หาได้ง่าย และราคาถูกคุณอาจพลาดบางสิ่งที่น่าทึ่งมากเกี่ยวกับผักชนิดนี้แต่จุดนี้แหละที่กลายเป็นเรื่องถกเถียงกันได้ทำไมบางคน จึงต้องระวังในการรับประทานบวบอย่างจริงจัง มาค้นหาคำตอบและความลับของบวบกันเถอะ บวบคือผักบ้านๆที่คนไทยรู้จัก และมักนำมาใช้ประกอบอาหารได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นเมนูผัด แกงหรือต้มจิ้มน้ำพริก ที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องนอกจากรสชาติที่มีเอกลักษณ์ด้วยความหวานกรอบ และเนื้อสัมผัส ที่นุ่มนวลแล้วบวบยังอัดแน่นไปด้วยสารอาหาร ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างครบถ้วนเหมาะกับทุกเพศทุกวัย และเป็นทางเลือกที่ดีเมื่อเทียบกับผักชนิดอื่น ๆ ที่มีราคาแพงกว่า ถ้าพูดถึงโภชนาการของบวบต้องบอกเลยว่าเป็นผักที่แทบไม่มีไขมันมีแคลอรี่ต่ำมาก เพียง 18 kcal ต่อ 100 กรัมเท่านั้น เหมาะสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักหรือดูแลสุขภาพอย่างจริงจัง และบวบยังเต็มเปี่ยมไปด้วยวิตามิน เช่นวิตามินซีที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน วิตามินบีรวมที่ส่งผลดีต่อระบบเผาผลาญและแร่ธาตุสำคัญอย่างฟอสฟอรัสเหล็ก รวมถึงใยอาหารสูงที่ช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้อย่างปกติ ประโยชน์ทางสุขภาพของบวบที่หลายคนอาจยังไม่เคยรู้คือ 1. บวบมีฤทธิ์เย็นตามตำรับแพทย์แผนไทย ช่วยปรับสมดุลความร้อนในร่างกายเมื่อกินในวันที่อากาศร้อนจัดหรือเวลาที่ร้อนในกระหายน้ำเมนูจากบวบจะช่วยให้ร่างกายเย็นลง และรู้สึกสดชื่นมากขึ้น 2. ด้วยใยอาหารสูงบวบช่วยกระตุ้นระบบขับถ่ายอย่างอ่อนโยน ส่งเสริมการทำงานของลำไส้ จึงเหมาะกับผู้ที่มีปัญหาท้องผูกนอกจากนี้ยังอาจช่วยลดอาการของโรคริดสีดวงทวารได้ในระยะยาว 3. สำหรับคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนักบวบเป็นตัวเลือกที่ดีมาก เพราะให้พลังงานต่ำท้องอิ่มนาน ช่วยลดความอยากอาหารของคุณแบบที่ไม่ต้องกลัวว่า จะได้รับพลังงานเกินความจำเป็น 4. บำรุงร่างกายด้วยสารสำคัญ เช่นวิตามินซีที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และธาตุเหล็กที่ช่วยในการสร้างเม็ดเลือดแดงนอกจากนี้บวบยังมีแมกนีเซียมกับสังกะสี ซึ่งสำคัญต่อระบบประสาทและการทำงานของสมองทำให้คุณรู้สึกกระปรี้กระเปร่ามากขึ้น แต่นี่แหละ อีกด้านที่หลายคนละเลยและอาจสร้างความกังวลได้คืนความชัดเจนให้เรื่อง ข้อควรระวังในการกินบวบกันบ้างนะครับ บวบมีฤทธิ์เย็นจึงควรรับประทานในปริมาณที่เหมาะสม และไม่มากเกินไปโดยเฉพาะกับผู้ที่มีธาตุร้อน หรือร่างกายเย็นอยู่แล้ว อาจทำให้ร่างกายเสียสมดุลได้นอกจากนั้นมีข้อมูลบางส่วนที่พูดถึงว่าการกินบวบติดต่อกันเป็นเวลานานอาจส่งผลกระทบต่อการทำงานของไต และสมรรถภาพทางเพศของผู้ชาย แต่ปัจจุบันยังต้องการงานวิจัยเพิ่มเติม เพื่อยืนยันข้อเท็จจริงเหล่านี้ ดังนั้นควรบริโภคบวบในรูปแบบเมนูหลากหลาย และสลับกับผักชนิดอื่น ๆ เพื่อให้ได้สารอาหารครบถ้วน รวมทั้งช่วยป้องกันผลข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้นได้ในระยะยาว สรุปง่ายๆ บวบไม่ใช่แค่ผักพื้นบ้านธรรมดาแต่เป็นสุดยอดผักที่ให้คุณค่าทางโภชนาการสูง มีประโยชน์ครบครันทั้งช่วยปรับสมดุลความร้อนในร่างกายบำรุงระบบขับถ่าย ช่วยในการควบคุมน้ำหนักและเพิ่มภูมิคุ้มกัน